สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่พาชม Honda City ปี สองพันแปด แบบสวยๆ อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ลูกค้าเข้ามาหาเราก็ด้วยจุดมุ่งหมายที่ต้องการจะเปลี่ยนโฉมรถคันเดิมนะครับ ที่ใช้มานานแล้ว ให้ดูเป็นรถ คันใหม่กลับออกไป ก็เลือกแบบกันอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็จบลงด้วยชุดนี้ครับ แต่เป็นชุดแต่งแบบผสมนะครับ ผสมกันระหว่างชุด แต่ง Type X นะครับ ด้านหน้าจะเลือกเป็นกันชนหน้า Type X กับกระจังหน้า อาร์ อาร์ แล้วก็ผสมกับข้างและกันชนท้ายทรง Envision นะครับ ชุดแต่งชุดนี้จะเป็นแบบชุดใหญ่นะครับ จะเป็นแบบเปลี่ยนโฉมทั้งคันไปเลยครับ ยกกันชนทั้งตัว ไม่ได้เป็นแบบสเกิร์ตต่อลิ้นนะครับ ได้ไปพร้อมปลายท่อคู่ แล้วก็ด้านท้ายก็มีไฟทับทิมด้วยนะครับ ซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี สวยงามลงตัวไปอีกแบบครับ คันนี้เดี๋ยว จบจากตรงนี้ไปก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นการ เปลี่ยนชุดล้ออีกหนึ่งชุดนะครับ ก็จะ สวยงามดูเป็นคันใหม่ลืมคันเดิมไปเลย อันนี้ขนาดใส่กับล้อเดิมนะครับ ยังดูสวยมากมาย ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานสวยๆนะครับ จากสำนักเรานะครับ เพื่อนๆท่านใดต้องการแต่งรถ หรือต้องการปรึกษาทางด้านนี้นะครับ ก็สอบถาม มาที่พวกเรา ได้เสมอนะครับ หรือแวะมาเที่ยวเล่นได้ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เรายินดีต้อนรับตลอดนะครับ ทุกเวลา ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานสวยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ